โทษนะคะ ที่ร้านมีโซฟาปาปาย่าไหมคะ
อ๋อที่เอาไว้กินกับข้าวเหนียวหรือเปล่าคะ
ห่วยบอแมนพาพายาส้มตำงั้นขอย่างดูก่อนละกัน น้องคะเนี่ยค่ะผ้ารุ่นนี้เลย
อ๋อโซฟารุ่นนี้จะเป็นรุ่นพาซายาค่ะ
อ๋อ พี่อยากรู้คุณสมบัติอะค่ะ เพื่อนพี่บอกว่าโซฟาผ้ารุ่นเนี้ยดีมากเลย
ถ้าเป็นไซส์นี้เลยค่ะจะเป็นขนาด สาม เมตรค่ะ ผ้าตัวนี้จะเป็นผ้าเอ่อกันฝุ่นค่ะกันรอยขีดข่วนค่ะกันน้ำค่ะแล้วก็กันไฟลุกลามค่ะแล้วข้อพิเศษของมันคือนุ่มมากๆด้วยค่ะพี่ลองนั่งดูก่อนได้เลยค่ะ
อ๋อจริงเหรองั้นพี่ขอลองนั่งนะคะ
ได้เลยค่ะ
โห นุ่มมาก นุ่มมากจริงๆด้วยอะ แล้วมีรุ่นอื่นอีกไหมอะคะ
อันนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งค่ะของผ้าพาสยาค่ะรุ่นนี้ข้อพิเศษตรงที่ว่าสามารถดึงนอนได้ด้วยค่ะ
อ๋อ อืม
แล้วก็โครงสร้างข้างในเขาจะเป็นขนเป็ดนะคะทำให้ด้านในอะค่ะจะนุ่มมากๆเลยค่ะลูกค้าลองนั่งดูก่อนได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ อุ๊ยนุ่มมากเหมือนกันนะเนี่ย แล้วรุ่นนี้ปรับหลังนอนได้ไหมคะ
อ่าโครงสร้างตัวนี้จะปรับได้สามระดับนะคะด้านหลังค่ะ
อ๋อ โอเค แล้วสีอะค่ะ มีพร้อมส่งสีไหนบ้าง
ลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลยค่ะ
โอ้อุ๊ยมีสีให้เลือกเยอะนะเนี่ย อืม เยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าพี่ว่าพี่เอาสีนี้ดีกว่า เพราะว่าสีเนี้ยถูกโฉลกกับเดือนเกิดพี่พอดีโอเค
ได้ค่ะ
งั้นรับเป็นสีนี้ค่ะ